วันนี้นะครับจะมาสอนวิธีการตรวจโรคใน สุกรนะครับ เป็นโรคของ อหิวาต์แอฟริกาสุกรครับ หรือว่า เอ เอส เอฟ นะครับ โดยเราจะใช้ test kit ในการตรวจนะครับ อันนี้อันนี้ก็จะเป็นกล่อง อันนี้ก็จะเป็นกล่องหน้าตาของ test kit นะครับ โดยหนึ่งกล่องนะครับ ก็จะมีทั้งหมด สิบ test kit นะครับ หรือว่า สิบ ชุดตรวจครับ โดย หนึ่ง ชุดตรวจนะครับ ก็จะใช้สำหรับหมูหนึ่งตัวนะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของชุดตรวจที่หลังจากแกะกล่องแกะกล่องออกมาแล้วนะครับ แล้วก็ในกล่องนะครับ ก็จะมีอ่า ฐานสำหรับที่วาง หลอดนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นหลอดนะครับ ที่ในกล่องมีนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาแกะซองดูกันนะครับ ว่า ก็จะได้ออกมามีหน้าตาของ test kit อยู่หนึ่งอันนะครับ แล้วก็มีหลอดนะครับ โดยหลอดนี้นะครับ เราก็จะนำไปดูดเลือดของสุกรมานะครับ โดย ใช้เลือดใช้เลือดหรือว่าซีรั่มก็ได้นะครับ แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็น buffer นะครับ หรือว่าสารละลายนะครับ โดยมันจะมี ที่ปิดอยู่นะครับ แล้วก็ใน buffer นะครับ ก็จะมีสารละลายอยู่แล้วนะครับ โดยเราก็ลอกออกนะครับ เรานำเลือดใส่ลงไปในนี้หนึ่งหยดนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ผสม buffer กับ ตัวเลือดนะครับ ให้เข้ากันนะครับ โดยที่ปลายนะครับ มันก็จะเปิดอยู่แล้วนะครับ เราสามารถหยดผ่านด้านปลายได้เลยนะครับ ลงไปที่ test kit นะครับ โดย test kit ก็จะมีช่องสำหรับหยดอยู่ตรงนี้นะครับ เราหยดลงไปสามหยดนะครับ โอเคครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็รอผลประมาณ สิบ นาทีนะครับ ก็จะขึ้นผลนะครับ ถ้าขึ้น สอง ขีดนะครับ ที่ตัว C กับตัว T ก็แปลว่าสุกรตัวนั้นนะครับ มีโอกาสที่จะเป็นโรค เอ เอส เอฟ ครับ แต่ว่าถ้าขึ้นขีดเดียวนะครับ ที่ตัว C ก็แปลว่าสุกรตัวนั้น ไม่มีโอกาส ไม่ได้เป็นโรค เอ เอส เอฟ นะครับ